Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ รหัสวิชาค12101 เรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูผู้สอนนางสุขุมาพรจันทร์คูเมือง เรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การคูณ จากรูปนะคะนักเรียนเห็นไหมคะ ตัวไหนหายไปเอ่ย1คูณ1ได้ 1 1คูณ2ได้ 2 1คูณ3ได้ 3 1คูณ4ได้ 4 1คูณ5ได้ 5 1คูณ6ได้ 6 1คูณ7ได้ 7 8คูณ1ได้ 8 และ9คูณ1ได้ 9ต่อไปค่ะ2 1เป็น 2 2 2เป็น 4 2 3 6 2 4เป็น 8ต่อไปค่ะสูตรคูณแม่ 3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18นะคะ3 7 21 3 8 24 3 9 27มันก็จะตรงกันไปเรื่อยๆค่ะแม่ 4 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28ค่ะต่อไปค่ะแม่ 5 5 1เป็น 5 5 2 10เราก็เติมช่องว่างให้ถูกต้องนะคะต่อไปค่ะแม่ 6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48และ 6 9ก็เป็น54ค่ะต่อไปค่ะแม่ 7 7 1เป็น 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63นะคะต่อไปค่ะแม่ 8 8 1เป็น 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72ค่ะต่อไปค่ะสูตรคูณแม่ 9 9 1 9 9 2 18 9 3 9 3 27นะคะ 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 ค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อต่อไปคือ เขาถามว่า 5 คูณกับอะไรเอ่ยเท่ากับ 15เราก็มาดูค่ะ 5 1 เป็น 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 ดังนั้นจากสูตรคูณแม่ 5 5 คูณ 3 ก็จะได้ 15 ดังนั้นตอบ 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 ค่ะ ต่อไปค่ะ 6 คูณอะไรเอ่ยเท่ากับ 24 เราก็มาดูสูตรคูณแม่ 6 นะคะ 6 1 เป็น 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 คำตอบของเราก็จะได้ 6 คูณ 4 เป็น 24 ค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ยคูณกับ 8 เท่ากับ 56 เราก็ไปดูสูตรคูณแม่ไหนเอ่ยเราไปดูสูตรคูณแม่ 8 กันนะคะ สูตรคูณแม่ 8 ก็คือ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 ดังนั้นคำตอบของเราก็จะได้8คูณ7หรือ7คูณ8ก็มีค่าเท่ากับ 56 ค่ะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เรามาเติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ 5 อะไรเอ่ยคูณกันได้เท่ากับ 35 เราก็ดูสูตรคูณแม่ 5 นะคะ 5 1 เป็น 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 ดังนั้นคำตอบของเราก็จะได้เป็น7คูณ5เท่ากับ 35 ค่ะ ข้อ 2 4 คูณอะไรได้เท่ากับ 36 4 1 เป็น 4 4 2 เป็น 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 ค่ะ ต่อไปค่ะ 5 อะไร 5 อะไรเอ่ยคูณกับ ช่องว่างเท่ากับ 20 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 ค่ะ ต่อไปอะไรเอ่ยคูณกับ 5 เท่ากับ 35 เหมือนเดิมค่ะ 5 คูณกับ 5 เท่ากับ 5 คูณ 7 เป็น 35 นะคะ8 คูณอะไรเท่ากับ 56 เราก็ไปดูสูตรคูณแม่ 8 ค่ะ แล้วดูว่าผลลัพธ์ที่แม่ 8 คูณออกมา คูณตัวไหนเท่ากับ 56 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 ต่อไป 9 ต่อไปค่ะข้อ 6 9 คูณอะไรได้ 27 9 1 เป็น 9 9 2 18 9 3 27ต่อไปเหมือนกันค่ะ 6 6 เท่าไหร่ได้ 48 6 เท่าไหร่ได้ 48 นักเรียนก็ดูแม่ 6 นะคะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 5 คูณอะไรได้ 25 5 5 แล้วก็เติมลงไปเลย ต่อไปค่ะ 9 6 54 6 4 24 4 8 32 7 7 เท่าไหร่ได้ 63 คะ 9 7 63 หรือ 7 คูณ 9 ก็ได้ 7 4 28 7 6 42 4 6 24 9 เท่าไหร่ได้ 81 9 9 81ทีนี้คุณครูขอฝากให้นักเรียนไปท่องสูตรคูณนะคะ ท่องแม่ 2 ถึงแม่ 12 ท่องไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราก็ท่องทีละแม่ก่อนก็ได้แม่ 2 แม่ 3สมมุติวันนี้เราท่องแม่ 2 แม่ 3 แม่ 4 พรุ่งนี้เราก็ท่องแม่ 2 แม่ 3 แม่ 4 แม่ 5 เพิ่มทีละแม่ก็ได้นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงแม่ 12 เพราะว่าเราต้องท่องสูตรคูณได้ ถ้าสมมุติว่าเราท่องสูตรคูณไม่ได้ เราก็จะทำโจทย์การคูณการหารไม่ได้นะคะนักเรียนวันนี้คุณครูก็จะให้ทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ค่ะ เล่มที่ 1สำหรับวันนี้ครูแยมขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ